ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงทานทิพย์ ธำรงวรางกูรค่ะ มูลนิธิโรงพยาบาลอุบลรัตน์ค่ะ โรงพยาบาลอุบลรัตน์และชาวอำเภออุบลรัตน์ก็ได้รับการสนับสนุนการจ้างงานในโครงการสร้างชาติสร้างงานสร้างอนาคตจากจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น และก็กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัย ในโครงการนี้เราก็มีความคาดหวัง มีความหวังว่าเกษตรกรที่เราทำงานร่วมกับเขาเนี่ยจะมีการผลิตที่เป็นระบบที่ smart ขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้นในส่วนแรก ในส่วนที่สองก็คือเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงการนำผลิตภัณฑ์ดีๆเหล่านี้ไปสู่คนข้างนอกที่สามารถจะเข้าถึงได้ในเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรม ในส่วนสุดท้ายก็คือนอกเหนือจากคนที่ได้รับการจ้างงานแล้วเนี่ยเรายังมีเด็กยังมีคนแก่ยังมีคนพิการยังมีคนอื่นๆที่ยังไม่ไม่ได้รับการช่วยเหลือเราก็วางแผนว่าเราจะนำผลผลิตจากโครงการนี้ ทำเป็นอาหารสำเร็จรูปแล้วก็ส่งกลับไปที่ในชุมชนในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนพิการคนไข้ติดบ้านติดเตียงหรือในเด็กที่เดิมเนี่ยอาจจะได้รับอาหารกลางวันจาก จากโครงการอาหารกลางวันของกระทรวงศึกษาธิการแต่ในช่วงที่เป็นช่วงวันหยุดเนี่ยก็ยังไม่ได้รับอาหารจุดในจุดนี้ก็วางแผนว่าจะดำเนินการโดยจะเริ่มทำทำงานเนี่ยในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็คือเราจะใช้วิธี โลจิสติกด้วย ด้วยการส่งส่งผ่านไปโดยโดยรถโดยสารประจำทางที่เข้าไปในชุมชนแต่ละชุมชนโดยนำผักนำไข่นำผลผลิตที่ได้จากชุมชนเนี่ยส่งกลับเข้าไปดูแลเด็กๆก็ก็มีความคาดหวังแล้วก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับโครงการนี้ค่ะ